ตอนนี้ต้องบอกว่าประเทศไทยอะครับกำลังจะมีลาบูบูคอลเลกชันไทยแลนด์เนอะแต่ว่าสิงคโปร์มีแล้ว เขาเอาหางของเมอไรออนนะฮะมาใส่กับเจ้าลาบูบูน่ารักมาก หน้าตาน้องเป็นอย่างนี้ครับ เป็นแบบมีหางเป็นเมอไรออนน่ารักมาก น่ารักสุดๆ คือการเดินทางไปสิงคโปร์เพื่อไปซื้อน้องบูเนี่ย คนเปิดรับ pre เต็มเลยนะ pre-order เพื่อเดินทางไปซื้อ แต่ประเด็นที่สำคัญคืออะไรรู้ไหม ไปแล้วไม่รู้จะได้หรือเปล่าจะหมดไหม นี่อันนี้เป็นด้านหน้าของน้องนะครับ ตอนแรกผมก็นึกว่าน้องอยู่ในเปลือกหอย แต่จริงๆถ้าไปเห็นภาพข้างๆ เมื่อสักครู่เนี่ยก็เป็นเหมือนหางของเมอไรออนนะ เออ น้องใส่ชุดนะ น่ารักมาก ซึ่งเขาไม่ได้มีแค่เจ้าตัวลาบูบูนะครับ แต่มันเป็นคอลเลกชันเลย มีกระเป๋าด้วย แล้วก็มีน้องบูด้วยห้อยมา เห็นปะน่ารัก ถ้าซื้อเนี่ยก็ต้องซื้อครบเซตนะ ซึ่งเราก็ต้องมาลุ้นต่อไปครับว่าคอลเลกชันของประเทศไทยเนี่ยจะเป็นยังไง อาจจะใส่เป็นชุดขงชุดโขนชุดนางรำก็ไม่รู้ อ่ะ ก็ต้องคอยลุ้นกันนะครับว่าคอลเลกชันสำหรับ Limited Edition สำหรับประเทศไทยเนี่ยจะยังไงเนาะ เออทททเขาโซโล่ละ เดี๋ยวรอลุ้นกันว่าจะน่ารักสู้สิงคโปร์ได้เปล่า